นมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพและแสดงความนับถือ ท่านพระเถรานุเถระคณะสงฆ์พระสังฆาธิการตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้ ขอเจริญพรท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านจรัญ ทาสีทะ ท่านทองหันอภัยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำท่านประเดิมชัยเพชร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำท่านเทพเทวันแก้วปัญญาเลขานุการ ท่านมนตรีศรีมงคลรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตตำบลท่าดอกคำทุกท่านแล้วก็ ท่านกำนันชาญชัยอ่อนศิลา ร้อยโทบุญเลิศ จันทโพนายวันลบวรนุชนายรอนหลงลาดท่านประยูรนากฐิน และนางสาวทิตาพรประจักษ์โก ผู้อำนวยการกองการศึกษา ซึ่งได้ทราบว่าท่านก็เป็นแม่งานผู้จัดงานในครั้งนี้ อาตมาภาพก็ รู้สึก ดีใจแล้วก็ รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านนายกตลอดถึงท่านรองนายกทั้งสอง และ เจ้าหน้าที่ทุกท่านตลอดถึง ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านผู้ช่วย อบต.ทุกท่าน ท่านกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้อาตมาภาพก็ ไม่คิดว่าจะได้มาพูดมากล่าวซึ่งความจริงก็น่าจะเป็น ภาระหน้าที่ของพระมหาเถระคือท่านพระครูปัญญาสารโกศล ซึ่งท่านก็ติดภารกิจทำให้อาตมาภาพก็ ขอโอกาสคณะสงฆ์แล้วก็ได้มีโอกาส พบเจอกับท่าน ท่านนายกแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในการจัดงานในครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ที่ทางคณะของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านใหม่ ซึ่งได้มารับหน้าที่ได้มารับภาระ ที่จะดูแล บำบัดทุกข์บำรุงสุข ของประชาชนชาวตำบลท่าดอกคำ ซึ่งก็มีหน้าที่ที่จะจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆของตำบลรวมถึงการพัฒนาปรับปรุง สิ่งต่างๆให้มีความดีขึ้นพัฒนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป รวมทั้งมีการดูแลในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณี ที่ทางชุมชนท้องถิ่น มีการประพฤติปฏิบัติ สืบสืบกันมาซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม จะเป็นสิ่งที่จะต้อง คงไว้รักษาไว้ ซึ่งทางอบต.ท่าดอกคำของเราก็ ให้ความสำคัญอย่างดีเสมอมา แต่ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกเป็นโอกาสเหมาะโอกาสดี ทางคณะท่านนายกก็มาจัดที่อบต.ครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหม่ มีความ แตกต่างขึ้นมาใหม่ ทั้งระเบียบ ต่างๆทั้งการดูแลต้อนรับพระเถระรู้สึกว่า ต้อนรับดี <laughs> ต้อนรับดีอาตมาภาพเคยมาหลายครั้ง มาถึงก็ไม่รู้จะไปตั้งนั่งตรงไหน บางทีก็นั่งในรถรอ บางทีก็ไปหาที่นั่งตามต้นไม้รอ แต่วันนี้ถือว่า ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาดีขึ้น น่าอนุโมทนาโดยที่ท่านรองนายก มามาดูแลเองมาอุปถาก ครับมาจัดน้ำปานะต่างๆแล้วก็รวมทั้งได้นิมนต์ครูบาอาจารย์เข้าที่พัก มีที่พักอย่างดีนะครับมีการต้อนรับอย่างดีเป็นมิติใหม่ เป็นการยกระดับ นะ ยกระดับ อบต.ของเราอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าอยู่อยู่ภายในเนาะไม่ค่อยเอ่อถ้าใครมาก็อาจจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่เรามีการปรับปรุงมีการ เตรียมการเตรียมงานที่ดีก็ ไม่ถือว่าอยู่ในป่าในดงแต่ว่าวันนี้ถือว่า จัดได้ดี รวมทั้งการแต่งตัวเนาะวันนี้ก็แต่งตัวมีชุดขาว นะครับมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพระนะครับเหมาะกับงานนะครับงานบุญอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเหมาะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้บริหารจะจัดการทางคณะสงฆ์ก็ ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็สิ่งใดที่มันดีมันงามก็ขออนุโมทนาครับในส่วนนี้ ซึ่งก็ได้รับ การให้ความร่วมมือสนับสนุน แล้วก็ในประเพณีของการเข้าพรรษา ทางอบต.ก็มี การจัดถวายเทียน ในพิธีเข้าพรรษานี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็โดยเฉพาะเราเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะต้อง ดูแลสุขทุกข์ของประชาชนชาวตำบลท่าดอกคำ ดูแลทั้งทางกายภาพทั้งทางด้านจิตวิญญาณจิตใจ สิ่งใดที่ชาวบ้านญาติโยมผู้คนทั้งหลายให้ความสำคัญให้ความเคารพนับถือ ถือเป็นประเพณีอันดีงามอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาใน กุศลเจตนา ในสิ่งที่ท่านนายกพร้อมด้วยสมาชิกออกตนญาติโยมทุกคนได้ได้กระทำในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ในที่สุดนี้อาตมาภาพขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย และขออนุญาตขอโอกาส บุญกุศลคุณงามความดีที่คณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูป ได้กระทำบำเพ็ญมาดีแล้วและบุญกุศลที่ท่านนายกพร้อมด้วยคณะทุกท่านทุกคน ได้กระทำมาดีแล้วในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเตชะ พลวะปัจจัยอำนวยหนุนส่งให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสบายใจมีความเจริญในชีวิต มีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ หากแม้นปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงทุกประการโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ